โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ password มันเข้ารหัสกันนะครับ ก็เราจะต้องมาที่ตัว service นะครับ account ก็ไอโค้ดที่เราคอมเมนต์ไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ในส่วนของ register การคอมเมนต์ซะ ก็แน่นอนครับ มันก็จะผ่านฟังก์ชันที่ชื่อว่า create password hash ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะรับ password ที่เป็น plain text เข้ามา แล้วก็ใช้สมการอะไรบางอย่างนะครับ ในการที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็น hash number ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดมาก เพราะว่าโค้ดส่วนพวกเนี้ยก็ผมก็ไปก๊อปมาจาก Stack Overflow แหละนะครับ ก็เป็นโค้ดมาตรฐานที่ใช้ในการ hash นะครับ ให้เป็นเลขฐาน 16 ไม่รู้เรื่องแบบนี้นะครับ สลักนี้คือเป็นการบอกว่า string นี้สามารถบรรจุนะครับ เจ้าตัว <coughs> นะครับพวกตัวแปรนะครับพูดง่ายๆมันก็จะอ่านค่าตัวแปรนะครับ มาแสดงใน string อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละในเคสนี้เนี่ยเราต้องทำการแก้ logic ในส่วนของเขาเรียกว่าการล็อกอินด้วยว่าเวลาเราจะทำการตรวจสอบล็อกอินเนี่ยก็ควรจะต้องผ่านฟังก์ชันนี้ไม่ใช่เป็นการเทียบตรงๆนั้นไอ้ตรงนี้ก็ลบทิ้งนะฮะก็เรียบร้อยละแล้วล่ะในเคสนี้เดี๋ยวผมจะทำการรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองใส่เข้าไป แต่ว่าผมจะลองทดสอบใช้ username นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันจะต้อง error เพราะว่ามันจะตกเข้าเคสที่ว่ามันเกิด exception เนื่องจากว่า user นี้มีอยู่แล้วนะครับ กดชั่วนะครับ ก็จะเห็นว่า error จริงๆนะฮะนะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ย ถ้ามาดูที่ตรงนี้อ๋อถ้าที่ไม่ error ยังไม่ run ดีกว่าแบบนะครับ น่าจะต้อง run ก่อนแบบนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะกดผิด .net <coughs> run นะครับ โอเค run แล้วนะครับ ก็กด execute นะครับ Happy เบาเสียงหน่อยลูกกด execute นะครับ ตึ้งคราวนี้ก็จะเห็นว่ามันเกิด error นะครับ เนื่องจากมัน throw ว่า existing account นะมันมีอยู่แล้วนะครับ โอเคป่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันก็ตายไปเลย จริงๆเราไม่อยากให้มันตายนะ แล้วก็สามารถแก้ไขได้ในการไปที่ตัว controller นะครับ <coughs> แล้วก็ controller โอเค แล้วก็ตอนจังหวะที่แบบนะครับ ตอนจังหวะที่จะ regis เนี่ย แทนที่เราจะอย่างนี้เราก็อาจจะต้องใส่เป็น try catch นะครับ คุมเอาไว้ โอเคป่ะนะครับแล้ว exception แล้วก็แจ้งไปนะครับคราวนี้ผมจะรันใหม่อีกครั้งนะครับ มันจะไม่ตายนะครับ แต่มันจะแจ้งเป็น error กลับมาก็อีกครั้งนะครับ username นะครับ ก็อันนี้ก็จะ throw an error ว่า existing account นะครับ ก็คือมีอยู่แล้วนะครับคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยน account นะครับ ให้เป็นอันหนึ่งเป็น user 1 แล้วกัน แล้วก็กด execute ตอนนี้ก็จะสำเร็จนะครับ มาดูกันนะครับว่าตัว password นะครับ มันจะมีการเข้ารหัสหรือเปล่า ก็จะมี Account เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ Password ก็มีการเข้ารหัสเรียบร้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ ต้องการนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ